ผมกำลังอยู่ที่งาน ขยายสระอยู่นะครับผมตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่งานขยายสระนะครับวันนี้จะทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูได้เลยครับผม อ่า อันนี้ที่ผมเคยพูดไว้นะครับผมเพราะว่าว่าถ้ามันเรียบร้อยตั้งแต่ตอนนี้ก็จะไม่ได้ขึ้นมาอีกนะครับผมแต่ถ้ามันไม่เรียบร้อยก็จะ ก็จะได้ขึ้นมาแต่งอีกนะครับผมนี่ครับตอนนี้เราแต่งคันดินขยายมาถึงนี่แล้วนะครับผม ก็อันนั้นฝั่งนู้นก็เสียดายเหมือนกันลืมเลยโอ้โหแล้วเราไปขุดออกทำไมก็ไม่รู้ ลืมนะไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ลุยกันต่อนะครับผมนะ ก็ไอ้ฝั่งนี้ไม่รู้มันถึงไหนเนาะ ฝั่งนี้มันจะถึงไหนวะเดี๋ยวเราแต่ง slope ตรงนี้ก่อนไหม คิดว่าดินดินมันจะพอแล้วป่ะคนดูว่าดินจะพอปะ อ๋อ ดินมันจะพอหรือเปล่าวะ อืมมันต้องเทคันสาก่อนนะก็คือจะต้องเอาดินจากตรงนี้ก่อนนะครับผม เราไปขุดสระฝั่งนู้นก่อนไหม เอาเดี๋ยวเอาแคทเออว่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปทดสอบดูซานเพราะว่า แคทเนี่ยมันโดนอัปเดตให้ให้บูมเนี่ยมันออกได้แบบสุดอย่างนี้นะผมซึ่งซึ่งมันมีคันหนึ่งที่ที่ที่เป็นเหมือนกันก็คือดูซานนะผมไอ้ดูซานเนี่ยบูมก็ออกไอ้บุ้งกีบุ้งกี เมื่อก่อนบุ้งกีของ โอ้ เมื่อก่อนบุ้งกีของของแคทมันจะไม่ใช่แบบนี้นะผมเดี๋ยวก่อนนะ ผมขออนุญาตตั้งค่าการขับก่อนนะ อ่า อ่ามันต้องเป็นขวา ไอ เอส โอ นะครับผม อ่า เมื่อก่อนบุ้งกีอ่าบุ้งกีของแคทกระบอกบุ้งกีของแคทมันจะออกได้ประมาณประมาณเท่านี้นะครับผมมันจะเหลือช่องว่าง ไอ้สีขาวเนี่ยมันจะเหลือนิดนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเสียงขึ้นนี่ก่อน เผื่อคนดูไม่ได้ยิน <laughs> อ่ามันจะเหลือประมาณเท่านี้นะครับผมคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ ครับมันแต่ว่ามันอัปเดตมาก็ได้สุดมากกว่าเดิม ทำให้แบบว่าเวลาเราจอดมันสามารถคว่ำได้ตามจริงต้องออกอีกนะ ตามจริงต้องออกอีกนะอันนี้อันนี้อันนี้ยังยังไม่สุดเท่าไหร่ ซึ่งมันมีอีกคันหนึ่งก็คือดูซานนะครับผม ดูซาน ดี เอ็กซ์ สองสองห้านะครับ โอ้ ไหนผมอยากดูว่าดูซานเรา เอ้าแล้วดูรถตรงไหนวะนี่ไงดูซานเรามีเราได้ซื้อไว้ไหม นี่ไงนี่ไงดูซานเรา เดี๋ยวผมจะไปดูเหมือนกันเอ้าเต็มสิบคันเฉยเลย เอ่อเอารถคันนี้เข้าบ้านไป เข้าบ้านไปเอาดูซานออกมา อ่าเดี๋ยวไปดูดูซานกันนะครับ อ่านี่ไงดูซานนี่ไงอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันโดนอัปเดตไหมมันโดนอัปเดตกับแคทไหมผมเพิ่งนึกได้ ลุ้นกันนะครับปึ๊บ อย่าบอกนะว่าสุด โอ้นี่สุดแล้วเห็นไหม นี่สุดแล้ว ได้แค่นี้นี่แหละ ที่ผมไม่เล่นเนี่ยเห็นไหมเห็นกระบอกไหมนั่นแหละ มึงอัปเดตแต่พี่ไม่อัปเดตทุกคันทำไมวะ มันไม่ดีไงผู้ชมเนี่ยเห็นไหมถ้ามันออกได้สุดมันจะดีมากนะครับดูดิ สุดแล้วนะเนี่ย โอ้โหไม่ดีนะครับ ผมก็ไม่เล่นนะครับไม่เล่น ก็ ปล่อยให้มันนอนแดกอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ดีเลย เนี่ยอาร์มตรงตรงกระบอกอาร์มเนี่ยก็ออกได้แบบ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เข้าก็ เข้าก็ไม่สุดนะครับผมต้องต้องต้องยืดได้อีก นะครับผมตรงกระบอกต้องแนบชิดกับ ตัวอาร์มเลยนะผมต้องแนบชิดกันเลย โหแล้วแบบ ตัวบุ้งกีคือ รับไม่ได้ว่ะนี่แหละตอนแรกแคทมันก็ออกได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าเขาอัปเดตไงนี่คือสุดแล้วนะ นี่คือสุดแล้วนะครับผมตอนแรกแคทก็ได้ประมาณนี้แต่ว่าแคทมีการอัปเดตนะครับผมก็ ก็ให้มันก็เอาไว้อย่างนั้นแหละนะครับผม นะ เอาไว้อย่างนั้นแหละนะครับ อ่าไปเดี๋ยวขับแคทก็ต่อเดี๋ยวเราจะ อาจจะต้องวิ่งดินอีกนะครับคุณผู้ชม อาจจะต้องวิ่งดินอีก เอาสามศูนย์ห้าตักดีกว่าวะปะเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ไปครับผมเดี๋ยวดูยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ดูยาวๆ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูฟัง หูฟังเกะกะมากเลยว่ะไม่เห็น อ่าวันนี้ เสียงอะไรอืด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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวแคทจอดไว้ก่อนนะครับผม ข้อเสียของแคทก็ถามว่ามีไหมก็มีนะครับผม ตีป่าดีกว่ามากเนี่ยอยากตีป่ามากเลยเนี่ยเนี่ยมันน่าจะขุดได้มันน่าจะ มันน่าจะทำได้เนาะ ผมอยากตีป่ามากเลยนะ แต่ว่าอยากสร้างก็มาสร้างตรงนี้ได้เลยอะ เดี๋ยวผมไป ขับซานี่นะครับผมสามศูนย์ห้านะครับ ก็น่าจะอีกไม่กี่เที่ยวหรอกมั้งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะแต่ง slope ลองดูนะครับ กี่เที่ยวหรอก ลองวิ่งตรงนี้ดูไหม เรารถรถดำวิ่งตรงนี้ได้ไหม เรารถดำวิ่งตรงนี้ได้ปะเออได้นี่หว่า จะทำวิ่งตรงนี้เลยเนี่ยลัดมันตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยเอารถดำวิ่งลัดตรงนี้เลย เดี๋ยวโยนดินตรงนี้เลยนะครับผม เออโยนดินตรงนี้ออกเลยก็ได้นะ วันนี้ครับซานี่นะครับผมเป็นรถจากจีนนะกันแล้วกันนะครับ ก็มี ดี แอล ซี มาใหม่นะแต่ก็ไม่น่าสนใจ ไม่รู้ผมจะซื้อดีหรือเปล่าไม่น่าสนใจเลยนะครับ ผิดหวังนะครับโอ้โหแทนที่จะเอาวอนโวเอาแคทเอาโกเบมานะครับผม นี่เอาอะไรอะเอาเอาอะไรมาไม่รู้เนี่ย รุ่นอะไรผมก็ลืมชื่อไปแล้ว เออคูโบต้ามาก็ได้เนาะคูโบต้ารุ่นเล็กอะรถเล็กอะ อันนี้จะทำให้รถวิ่งนะผมรถดำวิ่ง ดูอันนี้อัปเดตใหม่นี่ครับโคตรลึกอะ อัปเดตใหม่ได้โคตรลึกอะ โคตรดี ตอนแรกตอนแรกแม่งลงได้ประมาณแค่นี้แม่งสุดแล้ว โอ้ <laughs> โห โดนด่ายับอะโดนคนด่ายับอะ อ๋อซานี่อะ โยนดินยาวๆนะครับผม ไม่ยาวเท่าไหร่หรอกโยนพอประมาณ เดี๋ยวทำให้รถดัมวิ่งเฉยๆ พอประมาณครับพอประมาณ แต่มันพอดีแล้วนั่นน่ะ เอาแคทมาแต่ง slope ก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาแคทมาแต่ง slope นะครับ เกมเสียงดังไปหรือเปล่าน่ะ ข้อเสียของเกมนี้ก็คือรถมันช้านะครับผม พอเราใช้จอยเนี่ยมันช้ามากนะครับแต่ว่าถ้าแบบใช้จอยเล็กมันก็เร็วอยู่นะ ถ้าถ้าใช้จอยเล็กมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นตึงๆตั้งๆนะ มันจะไม่นิ่มแบบนี้นะครับ ถ้าดินไม่พอก็บอกได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องได้ใช้ดินอยู่แล้วล่ะ ยังไงยังไงก็ได้วิ่งดินอยู่แล้ว โอ้ยจอยตัวเดินลวนละ ตัวนี้จะใบแท็กแค่ เจ็ดสิบเซนนะครับผม ส่วนแคทจะแปดสิบ แปดสิบเซนเลยนะครับ ทำทางให้รถดัมวิ่งก่อน อ่าเคลียร์มานะครับทำให้รถดัมวิ่งนะครับผม โอ้จะลวนทำไมเนี่ย เออเนี่ยถ้างานโยนดินแบบสวิงหน้าสวิงหลังในช้ามากนะมันมันหมุนช้า เดี๋ยวรถดำติดนะครับต้องทำดีๆนะครับ งานลุงเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย งานลุงเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ที่แค่ขยายสระนะครับ ไม่เป็นไรก็เป็นไร โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้เป็นจะเป็นร่องร่องน้ำนะครับ รถดำลองวิ่งดูดิ มาลองลองดูลองดู โอ้โหไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ว่าจะเอาแคทมาแต่ง slope เอาแคทมาแต่ง slope ก่อนปะนะครับผม แคทมาแต่ง slope ก่อน ก็ไปพ้นแคทอยู่ดีอะเนาะ เดินครับเดินเดินครับเดิน โอ้สุดแล้ว บูมก็สุดแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย แต่เป็นแคทมันขับง่ายกว่าวะแคทมันดูเตี้ยๆกว่าไหม เบาะเก้าอี้มันดูเตี้ยกว่า แคทมันดูเตี้ยโอ้ยฝั่งนี้ดูต่ำมากเลยอะ โอ้ slope แค่นี้สบายครับมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แม่เราได้ดูแคทแค่แป๊บเดียวเอง แต่หน้าปกคลิปเป็นแคทนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดินไม่พออ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเอาซานี่ตักก่อนออกออกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า หน้าปกคลิปเป็นแคท แต่ว่าทั้งคลิปมีแต่ซานี่มันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะคุณผู้ชมเนาะ เออถอยก่อนถอยก่อน เออ ปึ๊บมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขับขับแต่ซานี่แล้วกันนะเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยมาแต่ง เพราะว่าเราจะจะต้องได้เทคันสระเยอะเหมือนกันนะครับ คันสระของเราเนี่ย เยอะเหมือนกันนะครับผม สำหรับคันสระนะครับ สูงมากเลยแหละโอ้โห นี่ครับอ่าซาเด้ครับซาเด้ซานี่นะไม่ใช่สร้างนี่นะคุณผู้ชมนะนั่งแท่นกันเลยครับผมสองคันแหมถ้ามีโกเบสักคันนะ สีมันจะตัดกันแล้วดูสวยมากนะครับผม อ่า นะครับผมเพราะว่าสระนี่ต้องมีโกเบนะครับผม อ่าคันไหนวะสามศูนย์ห้าคันนี้ไหม ไอ้ไอ้ที่เรายืนอยู่ในข้างล่างนี่ก็ขุดลงได้อีกนะครับ ขุดลงได้ลึกมากๆนะครับ โหบุกี้มันเล็กจัดเลยว่ะ ทำไมบุกี้มันเล็กจังวะ กี่เล็กมากเลยเนี่ย เน้นเร็วนะครับเน้นเร็วๆ พูดหลายตักเหมือนกันนะเนี่ย หลายตักมากนะครับเนี่ย โอ้โห หลายตักจัดเลยเนี่ย โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ยี่สิบนาทีนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวว่ากันวิดีโอหน้านะผม